สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์300นะฮะกับในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามากับโปรโควิดนะฮะผมบอกเลยว่าวันนี้ราคาดีๆและคุณต้องรีบซื้อนะฮะก่อนที่มันจะหลุดไปเป็นของคนอื่นนะฮะไป ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับรถ segment รถสปอร์ตและก็รถซีดานทั้งหมด4คันครับวันนี้เราจะเปิดด้วยรถ2คันนี้ฮะราคาที่เป็นคู่แข่งกันทั้งคู่นะฮะคันนี้จากราคาขายอยู่ 1,90,000 1,190,000 ราคาโควิดไม่ต้องพูดเยอะฮะ 999,000 บาท 999,000 บาทส่วนคันแรกนี้นะฮะผมบอกเลยว่าเป็น AudiTT ปี 07 ครับ Mercedes-Benz SLK R171 รุ่นสุดท้าย Minor Change กันชน V นะครับ 999,000 บาททั้งคู่จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty ให้คุณ 1 ปีเต็มเครื่องเกียร์และเราการันตีว่ารถทั้ง2คันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนฮะสิ่งที่คุณกลัวในช่วงเวลานี้เวลาที่จะซื้อรถกลัวรถชนใช่ไหมฮะเรามีการันตีให้กลัวรถเครื่องเสียเกียร์เสียฮะเรามี warranty กลางให้ไม่ใช่ warranty ของเราเองเราซื้อ warranty บริษัทกลางเพื่อดูแลคุณแทนเรานะฮะราคานี้โควิดครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะกลัวว่ารถทั้ง2คันนี้จะมีเชื้อโรคโควิดไม่ต้องกลัวฮะโชว์รูมของเราปลอดจากโควิดครับมีการตรวจเชื้อและฆ่าเชื้อนะฮะและเรามีช่วง New Normal นะฮะสามารถจองรถผ่านเครื่องมือ Marketing ออนไลน์ต่างๆที่เราสามารถที่จะให้คุณดูรถแบบชัดเจนเหมือนมาดูรถเองหรือใครที่อยากให้เรานำรถไปให้คุณดูในพื้นที่บ้านของคุณนะฮะแต่ขออย่างเดียวฮะอย่าเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะฮะเดี๋ยวเราจะเอารถไปให้คุณดูถึงบ้านเลยแล้วไปพร้อมจบจองให้กับคุณนะฮะอ่ะเรามาดูรายละเอียดคันแรกแล้วกันสำหรับคันแรกนะฮะเป็น AudiTT สีบรอนซ์เดิมจากโรงงานนะฮะไฟหน้าขุ่นๆเดี๋ยวขัดให้ฮะรถคันนี้ริ้วรอยรอบคันฮะเก็บสีให้ครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะภายในคันนี้ไม่มีเบาะนะฮะเบาะไปเย็บให้อยู่เพราะเบาะเดิมไม่สวยคันนี้วิ่ง 80,000 กิโลสภาพเดิมๆนะฮะล้อเดิมล้อมีรอยเก็บสีให้ฮะรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนครับในส่วนของด้านหลังนะฮะพวกไฟท้ายแตกนะฮะเดี๋ยวเรามีมือ2ให้สภาพดีกว่าของเดิมแน่นอนแต่ไม่ได้แบบใหม่ 100% นะฮะตามสภาพเพราะราคา 999,000 บาทมี warranty ให้คุณด้วยมีการเก็บงานให้คุณด้วยแทบไม่เหลือนะฮะขายไม่รวมเลขทะเบียนนะฮะถ้าเลขทะเบียนเอาเพิ่มอยู่ที่ 50,000 บาทนะฮะเจ้าของขายเลขทะเบียนเพิ่ม 50,000 บาทในส่วนของ SLK คันนี้ฮะเป็นสีเทาดำนะฮะเดิมจากโรงงานคันนี้ไมล์แสนกลางฮะเป็นตัวกันชนวีครับเบาะแดงสภาพสวยรถคันนี้ถ้าผมบอกว่ากอไมล์สัก 70,000 80,000 โลคุณดูไม่รู้เลยฮะเพราะว่ารถสภาพมันใหม่จริงๆเป็นเครื่องฝาล่องกันชนวีเบาะแดงออปชั่นครบนะฮะตัวเบาะเนี่ยมีริ้วรอยเราจากการเก็บรอยให้เรียบร้อยแล้วนะฮะล้อแม็กมีริ้วรอยเดี๋ยวจากการเก็บให้นะฮะรถคันนี้เดี๋ยวเราแถมเคลือบแก้วทั้งคู่เลยรถทั้งหมดที่เราขายแถมเคลือบแก้วฟรี warranty ให้คุณเหมือนกันนะฮะรถคันนี้สภาพสวยหลังคาใช้ได้หมดนะฮะราคา 999,000 บาทโคตรคุ้มเลยรถทั้ง2คันนี้นะฮะรถผมการันตีได้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะมาเรามาดูคันต่อไปฮะคันนี้ราคา 999,000 บาทเหมือนกันฮะเป็น e300 AMG ปี 14 ครับรถคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ผมมี 2 คันนะฮะคันนี้เป็น 300 e300 BlueTEC เหมือนกันคันนี้ปี 15 Minor Change รถศูนย์จะมี warranty แบตนะฮะแต่ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,290,000 บาทผมลดไปเลยฮะเหลือ1.2 ล้านเท่านั้น 1.2 ล้านเท่านั้น ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ 1 ปีเต็ม ฟรี warranty แบตให้คุณเหลืออีก 5 ปีหรือ 50,000 กิโลครับแบต warranty นะฮะจากศูนย์ Benz เลยรถเป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานคันนี้ 999,000 บาทเป็นรถ grey market ไม่มี warranty เรื่องแบตแต่มี warranty เครื่องเกียร์ให้แต่ซ่อมนอกนะครับอู่นอกนะครับอ่ะคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานมีริ้วรอยนะฮะกันชนหน้าเราเก็บงานให้ครับในส่วนของล้อแม็กมีริ้วรอยเราเก็บงานให้สีนะฮะมีริ้วรอยตรงไหนเราเก็บงานให้รถคันนี้เลขไมล์แสนกว่าโลครับเลขไมล์แสนกว่าโลนะฮะแล้วก็รถสภาพเดิมๆรถซ่องในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานรถสภาพดีเบาะภายในเบาะสวยนะฮะคันนี้จุดเด่นของรถมันเนี่ยเบาะเนี่ยเป็นเบาะสีดำสลับ Alcantara นะฮะพวงมาลัย multifunction มีวิทยุมีจอทุกอย่างครบหมดครับรถคันนี้ option ค่อนข้างที่จะเยอะเป็น AMG ล้อ AMG แต่ข้อเสียมันคือไม่ใช่รถศูนย์มันไม่มี warranty แบตแต่ราคาถูกกว่าคันนั้น 200,000 คันนี้เพียง 999,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าจัดได้เกินด้วยนะฮะอ่ะเราไปดูคันนั้นกันคันนั้นเนี่ยจุดเด่นของมันคือเป็นปี 15 กล้อง 360 องศา ปี 15 Minor Change เนี่ยฮะมีกล้องหน้ากล้องข้างครบทุกอย่างครบหมดเลขทะเบียน 1681 สวยด้วย6ลกซิลนะครับรถเนี่ยล้อแม็กมีริ้วรอยจากการเก็บงานให้หมดโดยรวมของรถสภาพสวยฮะภายในสวยเบาะสวยกุญแจครบ2ดอกเลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นรถคันนี้เนี่ย Minor Change ตัวสุดท้ายของรถศูนย์ Benz เนี่ยจะมีกล้อง 360 องศาครับและก็ตัวฝาท้ายเป็นไฟฟ้ารถเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction รถคันนี้มีฟรี warranty ให้คุณ 1 ปีเต็มซ่อมศูนย์นะฮะเฉพาะคันนี้คันเดียวซ่อมศูนย์ให้คุณเลยนะฮะ1ปีเต็มและมี warranty เครื่องเกียร์และส่วนเครื่องต่างๆเนี่ยจากศูนย์เนี่ย1ปีเต็มแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่อีก5ปีเต็มนะฮะหรือ 50,000 กิโลถึงระยะใดระยะนั้นก่อนนะฮะสภาพสวยมอกทุกอย่างอยู่ครบซ่องในเดิมจากโรงงานเบาะสวยไร้ที่ติรถทั้ง4คันนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น AudiTT ราคา 999,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ Mercedes-Benz SLK 200 R171 Minor Change 999,000 บาทเหมือนกันฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับในส่วนของ E300 ทั้ง 2 คันนี้ 999,000 บาทในส่วนของสีดำจัดได้เต็มสีบรอนซ์ 1,200,000 บาทถ้วนจัดได้เต็มฮะราคานี้คือราคาโควิด net price ไม่มีอีกแล้ว300 Garagelife บอกเลยฮะทุ่มทุนกับราคาโควิดแบบนี้กำไรแทบไม่เหลือฮะหักค่าใช้จ่ายเก็บงาน warranty และก็การดูแลจาก300นะฮะเราแทบไม่เหลือเราขาย ประชดโควิดฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะฟรี warranty ให้คุณ 1 ปีเต็ม การันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับและที่สำคัญนะฮะเราแถมฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องคุณที่ 55 วัตต์ทั้งหมด 4 คันนี้เลย เป็นไงฮะให้คุณเต็มเปี่ยม ถึงแม้เราจะได้น้อยแต่เราให้เต็มข้อนะฮะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อด่วน 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูมนะฮะ @310_garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วยนะฮะ ตอนนี้ Channel YouTube เรา 300,000 กว่า sub กด sub เลยนะฮะ ตอนนี้ยอดคนดูเราที่ไม่กด sub เยอะมาก รบกวนกด sub เป็นกำลังใจให้เราหน่อย ขอยอด sub ขึ้นปี๊ดนะฮะ เราจะเจอรายการใหม่ๆของพวกเราด้วย รถทั้ง 4 คันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ วันนี้เราอาจจะมา รีวิวขายกันแบบ เร็วๆนะฮะ แต่สำหรับใครที่อยากได้ รายละเอียดลึกซึ้ง หรือว่าเจาะลึกติดต่อที่ call center ได้เลยสำหรับผมวันนี้แชมป์300 ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บอกเลยนะฮะ ราคาโควิด รีบด่วนนะฮะ เพราะว่าไม่โควิดแล้วจะไม่มีราคานี้อีกแล้วนะฮะ ไปแล้วฮะ
อยากให้คุณมาลอง300 Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ